ค่ะ เขาว่ามาฉันก็ว่าไปค่ะ วันนี้นะคะเรามาที่ ปราสาทภูมิโปนค่ะตำบลดม อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ แต่มีเรื่องน่าสนใจก่อนที่จะไปถึงปราสาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เรื่องอะไรน่าสนใจมากเลยค่ะ โอ้เดี๋ยวไปหาเจอคุณยายนะคะ คุณยายมากลุ่มผู้สูงวัยก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปไหว้ปราสาทภูมิโปนเราต้อง บูชาธูปเทียนดอกไม้นะคะ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน แต่ว่าน่าสนใจอ่ะ น่าสนใจอย่างหนึ่งนะคะ นี่ไงดอกไม้นะคะ ดอกอะไรเอ่ย คุณยายคะดอกอะไรคะเนี่ย ดอกลำเจียกอ่ะนี่ดอกลำเจียก โอ้โห ดอกลำเจียกใหญ่มาก เอ๊ะดอกลำเจียก ทำไมต้องเป็นดอกลำเจียก เอ๊ะ ใช่ใช่หนูเห็นค่ะ ยายหนูเห็นอยู่ตรงฝั่ง ริมน้ำริมสระนะคะ อ๋อ ดอกลำเจียก มีประวัติไหมคะยาย เอ๊ะ เออ แปลกดีเนาะ มุมสระน้ำแห่งนี้นะคะ ที่ว่าเคยมีเรื่องราวสมัยแต่ก่อนนะคะ มีเรื่องราวประวัติศาสตร์เล่าขานกันมาเกี่ยวกับดอกลำเจียกนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ดูนะคะ สภาพบรรยากาศสระน้ำตรงนี้นะคะ มุมที่พระนางศรีจันทรานะคะ ได้เคยครั้งหนึ่งได้เคยมาปลูกต้นลำเจียกไว้นะคะ แล้วอธิษฐานจิตว่าเมื่อไหร่ที่ดอกลำเจียกขึ้น ดอกลำเจียกออกดอกนะคะ วันนั้นนางจะกลับมานะคะ แล้วที่ผ่านมาคุณยายเผยเล่าให้ฟังว่าออกดอกมาแล้วนะคะ2 ครั้งค่ะ ช่วงเดือนมิถุนายนเหมือนกันเลยค่ะ ก็มีตำนานต้นลำเจียกตรงนี้นะคะ ตามตำนานเนี่ยเล่าว่าพระนางศรีจันทราหรือราชวงศ์พระจันทร์เจ้าหญิงแห่งภูมิโปนนะคะ ได้ปลูกต้นลำเจียกเสี่ยงทายนะคะ ก่อนที่นางจะจากภูมิโปนไปเป็นมเหสีของกษัตริย์แห่งนครนายพรานนะคะจยาทปุระนะคะ ถ้านางไม่ได้กลับมาขอให้ต้นลำเจียกอย่าออกดอก นับแต่ต้นนั้นมาก็ไม่เคยออกดอกแต่เพิ่งมาออกดอกช่วงเมื่อปี64 กับ 65 นี้นะคะ 2 ปีที่ผ่านมาออกดอกช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ปีนี้ยังนะคะ ปีนี้เดือนมิถุนายนยังนะคะ ยังไม่ได้ออกดอกนะคะ อันนี้คือเรื่องเล่านะคะ ที่ยายเผยเล่าให้ฟังนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ เขาว่ามาฉันก็ว่าไปค่ะ